นี่ครับเจอแล้ว Twitter เราก็แตะเข้าไป นี่เห็นไหมครับเราก็เข้ามาสู่แอป Twitter แล้วนะครับจะมีชื่อแล้วก็รหัสผ่านนะครับกดดูรหัสผ่านที่รูปดวงตานี่ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับ NAE THACHAKORN คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีสร้างทางลัด เพื่อดูรหัสผ่านของแอปต่างๆอย่างรวดเร็วนะครับ โดยปกติเวลาที่เราจะเข้าดูรหัสผ่าน ในส่วนของแอปต่างๆที่เราเคยบันทึกเอาไว้ใน Google นะครับจะมีขั้นตอนหลายขั้นตอนด้วยกันเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับผมจะดูรหัสผ่านในส่วนของแอป Twitter นะครับยกตัวอย่างนะคุณผู้ชมตามผมมาแล้วก็เข้าไปที่ Gmail ใช่ไหมปึ๊บ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าหลักของ Gmail แล้วใช่ไหมครับต่อไปก็แตะไปที่รูปโปรไฟล์ด้านบนขวามือนะโปรไฟล์ Gmail ของเรานั่นแหละ พอแตะเข้ามาปุ๊บอ่าแล้วก็ในกรณีที่เรามีหลายอีเมลหรือว่าหลาย Gmail นะครับ นะในส่วนของผมในส่วนของผมนั้นผมบันทึก แอป Twitter นะครับหรือว่าบันทึกรหัสของแอป Twitter ไว้ที่ Gmail ที่ชื่อว่า NAE THACHAKORN ผมก็จะเลือก Gmail ที่ชื่อ NAE THACHAKORN นะครับแตะเข้าไปปุ๊บ อ่ามันจะเด้งมาที่หน้าหลักของ Gmail ที่ชื่อ NAE THACHAKORN นั่นเองคราวนี้เข้าไปใหม่นะแตะที่รูปโปรไฟล์ อันดับต่อไปก็แตะไปที่จัดการบัญชี Google ในส่วนของ Gmail ที่ชื่อ NAE THACHAKORN ได้เลยนะครับ อ่าแตะเข้าไป จะเห็นว่ามีหลายขั้นตอนนะครับคุณผู้ชมนะฮะนี่คือตัวอย่างก่อนคุณผู้ชมใจเย็นๆนะครับเมื่อมาถึงหน้านี้เราก็ปัดข้อความตรงส่วนนี้ไปทางซ้ายใช่ไหมครับ แล้วเราก็เข้าไปที่ความปลอดภัยแตะเข้าไป หลังจากนั้นปัดขึ้นครับ แล้วมาอยู่ตรงหัวข้อรหัสผ่านที่บันทึกไว้นะครับนะและ ไล่ลงมาตรงนี้ก็คือเครื่องมือจัดการรหัสผ่าน เราก็แตะเข้าไปครับปึ๊บ นี่ครับแอป Twitter จะอยู่ด้านล่างเห็นไหมครับเราจะดูรหัสผ่านเราก็แตะเข้าไป หลังจากนั้น ใส่รหัสปลดล็อกหน้าจอตามปกติครับคุณผู้ชมอ่านะครับเมื่อใส่รหัสผ่านปลดล็อกหน้าจอตามปกติเราก็เรียบร้อยครับแตะไป ก็จะเห็นว่าในส่วนของแอป Twitter นะครับก็จะปรากฏชื่อและรหัสผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่ออยากเมื่อเราต้องการอยากดูรหัสผ่านก็แตะที่รูปดวงตา นะครับเราก็ได้ดูรหัสผ่านของแอป Twitter แล้วนะครับจะเห็นว่าขั้นตอนการทำนั้นนะครับใช้เวลานานนะครับ คราวนี้คุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งวิธีนะครับเดี๋ยวออกจากหน้าจอนี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมออกจากหน้าจอนี้ก่อนเนาะ คราวนี้เรามาดูวิธีที่สองในการเข้าดูรหัสผ่านของแอป Twitter นะครับนะฮะว่าจะเร็วขึ้นมากไหมนะครับ เริ่มเริ่มจากเลื่อนหาไอคอนที่มีชื่อว่ารหัสผ่านครับ ปึ๊บ แล้วแตะไปที่ในส่วนของ Gmail ที่เราบันทึกรหัสผ่านของ Twitter เลยนะครับอ่าอย่าง NAE THACHAKORN เนี่ยเราแตะเข้าไป นี่ครับเจอแล้ว Twitter เราก็แตะเข้าไป เหมือนเดิมครับใส่ รหัสปลดล็อกหน้าจอตามปกติครับกดคำว่าเรียบร้อยปึ๊บ นี่เห็นไหมครับเราก็เข้ามาสู่ แอป Twitter แล้วนะครับจะมีชื่อแล้วก็รหัสผ่านนะครับกดดูรหัสผ่านที่รูปดวงตานี่ครับจะเห็นว่าวิธีที่สองจะเข้ามาแบบรวดเร็วมากเลยนะครับคุณผู้ชม โอเคคราวนี้เราไปดูวิธีการตั้งค่ากันเลยนะครับว่า เราจะทำการตั้งค่าแบบไหนนะครับตามผมมาเลยนะครับคุณผู้ชม สำหรับวิธีการตั้งค่านั้นก็ง่ายมากๆครับอันดับแรกเข้าไปที่ Gmail ปึ๊บ อ่านะครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าหลักของ Gmail แล้วนะครับแตะไปที่รูปโปรไฟล์ด้านบนขวามือครับปึ๊บ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีหลาย Gmail นะครับนะฮะกรณีนี้กรณีนี้เราอยู่ใน Gmail NAE THACHAKORN อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมนะครับมีหลาย Gmail คุณผู้ชมสามารถที่จะเลือก Gmail ใดก็ได้สำหรับการตั้งค่านะครับ นะสามารถที่จะเลือก Gmail อันไหนก็ได้ในการตั้งค่าเพราะเพราะว่ามันจะครอบคลุมถึงกันอยู่อายกตัวอย่างนะครับอย่างตอนนี้ผมอยู่ในโหมดของ NAE THACHAKORN เนี่ย Gmail นี้อยู่เนาะผมอยากจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นอ่ะผมก็จะใช้ในส่วนของ ทัชกรละไมตรงนี้อ่ะผมเลือกอันนี้ละกันผมก็แตะเข้าไปปุ๊บ มันก็จะเด้งมาที่หน้าหลักของ Gmail ที่เราเลือกเมื่อสักครู่นี้นะครับเราก็เข้าไปเหมือนเดิมเลยแต่ไปที่รูปโปรไฟล์ด้านบนขวามือ รูปโปรไฟล์ Gmail เรานั่นแหละ นะครับหลังจากนั้นเราก็มาแตะจัดการบัญชี Google นี่เลยนะฮะ ปึ๊บ โอเคนะครับเมื่อมาถึงหน้านี้นะครับ ข้อข้อความตรงเนี้ยเราก็ปัดไปทางซ้ายครับ จะเห็นคำว่าความปลอดภัยเราก็แตะเข้าไปครับปึ๊บ หลังจากนั้นปัดขึ้นครับ แล้วมาหยุดในหัวข้อรหัสผ่านที่บันทึกไว้ ถัดมานิดนึงนี่ฮะเครื่องมือจัดการรหัสผ่านเราแตะเข้าไปเลยครับปึ๊บ ก็จะเด้งมาที่หน้าของเครื่องมือจัดการรหัสผ่านนะครับต่อไป มาดูหัวข้อเพิ่มทางลัดนี่คุณผู้ชมอันนี้สำคัญมากนะฮะเพิ่มทางลัดเนี่ย แตะเข้าไปครับปึ๊บ แล้วมาดูสังเกตนะครับจะมี pop-up เด้งขึ้นมานะครับ เพิ่มในหน้าจอหลักหรือไม่ อ่าในส่วนนี้เราก็แตะคำว่าเพิ่มครับที่ด้านล่างเลยปับ หลังจากนั้นก็ออกจากหน้าจอนี้ครับคุณผู้ชมนะออกจากหน้าจอนี้ไปเลย คราวนี้เรามาเลื่อนหาในส่วนของไอคอนรหัสผ่านเมื่อสักครู่นี้ที่เราสร้างทางลัดไว้นะครับนะฮะ มันจะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้คุณผู้ชมเห็นไหมฮะ ไอคอนมันจะเป็นแบบนี้นะฮะมันจะมีคำว่ารหัสผ่านอยู่ โอเคตอนนี้เราสร้างทางลัดเสร็จแล้วต่อไป นะครับเราจะมาดูซิว่าในบัญชี Google ของผมนั้นนะครับนะฮะมีอะไรบ้างนะครับที่ผมทำการบันทึกรหัสผ่านไว้ก็แตะไปที่ รหัสผ่านนะฮะตรงไอคอนรหัสผ่าน นี่ครับผมจะมีด้วยกันสี่บัญชีนะครับมาดูบัญชีแรกอ่านะครับผมอ่านะฮะวิธีการใช้ก็จะประมาณนี้คุณผู้ชมตามผมมานะครับอ่าสมมติบัญชี Gmail แรกผมแตะเข้าไป นี่ครับที่ผมบันทึกเอาไว้ก็จะประมาณนี้นะครับนะฮะในส่วนของ Facebook แล้วก็ ไลน์ ผมไม่ได้บันทึกเอาไว้นะครับ นะในส่วนของคุณผู้ชมก็จะมีอยู่ในนี้นี่แหละนะครับแต่สำหรับของผมอะ Facebook กับ ไลน์ ผมไม่ได้บันทึกเอาไว้นะครับนะฮะโอเคพอเราเข้ามาแล้วยกตัวอย่าง ผมจะเข้าไปดูในส่วนของ รหัสผ่านจุ๊ก ดอท คอม ผมก็แตะเข้าไปที่จุ๊ก ดอท คอม ครับปึ๊บ ใส่รหัสผ่านหน้าจอล็อกนะครับกดหน้าจอล็อกตามปกติเลยนะครับ กดคำว่าเรียบร้อย นี่ครับผมก็เข้ามาสู่จุ๊ก ดอท คอม แล้วนะครับพร้อมทั้ง นะครับอีเมลรวมถึงรหัสผ่านอยากดูก็แตะที่รูปดวงตานี่คือรหัสผ่านรวดเร็วไหมครับ โอเคนะครับโอเคเราก็ออกไปเลยนะครับออกไป แตะไปที่รหัสผ่านใหม่นะครับไอคอนรหัสผ่านดูในส่วนของ Gmail อื่นบ้างนะครับ เป็นอันที่สี่แล้วกันนะครับทัชกรละไมเนี่ยเมียนะครับผม โอเคผมจะมีในส่วนของแอป Creator Studio ผมจะดูรหัสในส่วนของ Creator Studio ผมก็แตะเข้าไป เหมือนเดิมครับใส่รหัสผ่านปลดล็อกหน้าจอตามปกติ แตะเข้ามาเรียบร้อยก็เด้งมาแล้วนี่ครับ Creator Studio พร้อมกับชื่อ Gmail รวมไปถึงรหัสผ่านนะครับอยากดูก็แตะไปที่รูปดวงตาก็จะเห็นรหัสผ่านแล้ว นะครับคุณผู้ชมก็จะประมาณนี้นะครับ พูดง่ายๆคือคุณผู้ชมนะฮะ มี ในส่วนของรหัสนะฮะรหัสผ่านของแอปต่างๆที่บันทึกเอาไว้ใน Google น่ะ มันจะเก็บไว้ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับดังนั้นผมแนะนำให้คุณผู้ชมทำการตั้งค่าโดยการ สร้างทางลัดที่ผมทำแบบเนี้ยนะครับคุณผู้ชมก็ ลองนำไปใช้ดูนะครับสะดวกมากครับคุณผู้ชมนะฮะก็ลองนำไปใช้ดูเนาะ และนี่ก็คือวิธีสร้างทางลัด สำหรับดูรหัสผ่านแอปต่างๆอย่างรวดเร็วนะครับรวดเร็วจริง ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE THACHAKORN ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ